สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ นำยายไพลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้ะ กะบ่เว้าหลายยายห่างเนาะค่ะ ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะ แนวทางตำลาวมื้อนี้เป็นแนวทางท่านแรกเป็นแนวทางของอาจารย์ละพีพงษ์เนาะค่ะ เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าเน้นๆ 39 และ 29 วิ่งรูด เน้นที่ 3 เนาะค่ะพี่น้องคะ มักกะจวดจาดฟาดเบิ่มเลยเนาะค่ะ ชุดเต็มแคปหน้าจอเลยเนาะจ้าพี่น้อง จากแนวทางของแอดละพีพงษ์เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า ผู้ใดหมานตำไทยแน่นอจ้าพี่น้องจ้า คันบ่หมานตำไทยมาแก้มือตำลาวเนาะพี่น้อง แนวทางตำลาวมื้อนี้เนาะจ้า รูด 4 ว่าซั่นค่ะพี่น้อง เพิ่นให้มาเนาะจ้า เพิ่นบอกว่า 74 84 94 และ 04 มักกะจวดจาดฟาดบึ้มเลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าขอขึ้นเด้อลาวว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าจากแนวทางของบักหลาเนาะค่ะ ผู้ใดรอแนวทางบักหลาแคปหน้าจอจวดจาดได้เลยเนาะจ้า เพิ่นบอกว่าเด่นอยู่ที่ 0 กับ 7 รูดก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอา 0 กับ 7 ไปรูดได้เนาะจ้ะ เพิ่นให้มามี 01 78 06 และ 76 มักกะจวดนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้อง อันนี้คือแนวทางตำลาวบักหลาเนาะค่ะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางตำลาว เพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะ อ้ายมันหมอลำ หมอลำว่าซั่นค่ะพี่น้อง มาเบิ่งค่ะ เพิ่นให้มาเนาะจ้ะ งวดนี้ 81 82 รูด 9 92 91 และ 92 ไปกลับจวดจาดได้พี่น้อง อ้ายมันหมอลำว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดนิโมเนาะค่ะ ตำลาว เพิ่นบอกว่าวิ่ง 3 กับ 8 ว่าซั่นเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่า 80 30 83 ชุดเต็ม 4 โตเนาะจ้ะ 6083 ว่าซั่นค่ะพี่น้อง จากแนวทางของแอดนิโมเนาะค่ะ มักกะจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางตำลาวของแอดจิตจ๋าเนาะจ้ะ เด่น 3 36 37 38 236 237 เน้นๆ คือ 36 กับ 32 เนาะค่ะ มักกะจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ จวดจาดได้เลยเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าเป็นแนวทางของเจ๊ฟองเบียร์เนาะค่ะ เพิ่นให้มาเจ๊ฟองเบียร์แล้วบอกว่ามื้อนี้ฟัน 4 ว่าซั่น 42 45 48 เม็ดเดียว 47 974 เนาะจ้ะ จวดจาดฟาด ยายไพศรีอ่านถึงเนาะพี่น้องเนาะ 47 แต่ว่าเม็ดเดียว 974 เนาะจ้ะ จวดจาดได้ค่ะพี่น้อง จากแนวทางของเจ๊ฟองเบียร์เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบ่มีชื่อเนาะพี่น้อง เลขไหลว่าซั่น 352 132 142 152 เนาะจ้ะ สองตัวถ้าเป็นเบิ้ลก็ 3355 เนาะค่ะพี่น้อง สองตัว 31 32 41 42 51 และ 52 มักกะจวดค่ะพี่น้อง อาจจะมาตัวเดิมของตำไทยก็ได้ ตำไทยก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ อาจจะมา 52 ตัวเก่าก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหนุ่มเมืองลาด หนุ่มเมืองลาดมาแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ หนุ่มเมืองลาดเด่น 7 กับ 8 เนาะจ้ะ 78 79 70 71 72 73 88 89 80 81 82 และ 83 อันนี้คือแนวทางของหนุ่มเมืองลาดเนาะค่ะพี่น้อง มากะจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเอิ้นขาว่านักคำนวณว่าซั่นค่ะพี่น้อง เพิ่นให้มาเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าแนวนี้แหละ รูด 7 ว่าซั่นพี่น้อง 5762 เนาะจ้ะ สามตัวเพิ่นกะ 576 572 562 762 72 75 76 และ 79 พี่น้อง มักกะจวดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางสายวิทยากรตำรวจเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่าข้างเทิงเด่น 9 กับ 2 เนาะจ้ะ สามตัวเน้น สองตัวเน้นคือ 39 และ 49 ข้างล่างเด่น 5 59 ว่าซั่นพี่น้อง 59 นะคะ 59 69 พี่น้อง เด่น 5 กับ 6 เนาะจ้า จากแนวทางสายวิทยากรตำรวจเนาะพี่น้อง มักกะจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นขอว่ายายไพขอตำลาวแอดปูในเด้อว่าซั่น เอามาให้ค่ะพี่น้อง จัดไปค่ะ เพิ่นบอกว่าฟันเน้นๆ คือ 697 97 เม็ดเดียวค่ะพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ ของแอดปูเข้าดี งวดที่แล้วเพิ่นก็ฟันเข้าเนาะพี่น้อง แต่ว่าเลขเด่นเพิ่นเข้าเด้ค่ะพี่น้องค่ะ มักกะจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสรุปโค้งสุดท้ายตำลาวเนาะจ้ะ 65 61 ว่าซั่น 61 65 51 ฟาดเม็ดเดียวคือ 61 เนาะจ้ะ มักกะจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดสมัยเนาะค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นเข้า 2 ตัวเดียวเนาะจ้ะ เพิ่นมีสองสูตร อันนี้สูตรแรกเพิ่นเนาะจ้ะ 0689 เนาะค่ะพี่น้อง ลองเอาไปจับเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ 08 68 09 และ 69 นะจ๊ะอันนี้คือสูตรหนึ่งของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะกับอันนี้เป็นแนวทางของเพิ่นคือกันเนาะจ้ะงวดที่แล้วเข้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่า86ล่างยายไพสิจับเด็ดยายไพได้จับให้อยู่เนาะพี่น้องสูตรนี้เนาะจ้ะเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า12 21 27 41 และ 47 พี่น้องจ้ามักจวดจาดจากแนวทางของอาจารย์สมัยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะ ฟัน0มาสั่นพี่น้องจ้า04 05 06 07 4 ตัวคือ 04 05 3 ตัวเน้นๆ 405 มากระจวดค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทาง เลขอาจารย์เสน่ห์เข้าดีค่ะอีหลีพี่น้อง งวดที่แล้วมา72เนาะพี่น้องเนาะมา72เนาะจ้ะ อันงวดนี้มาตามต่อจ้ะพี่น้องเพิ่นให้มาเด่น8 3 4 5เนาะจ้ะเพิ่นก็สิเป็น1 7 9 5มากระจวดจากแนวทางลองเอาไปจับเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ จวดจาดฟาดเบิ่มจับได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาไปจับลองดูเนาะค่ะถ้าพี่น้องมีเลขเด่นดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางบักหำน้อยค่ะพี่น้องค่ะฟัน4 4 2 4 3 2 3 4เอาไปวิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นขาดตัวใดยังบ่ทันได้มีพี่น้องขาด2 3เนาะจ้าขาด2 3ตัวเดียวยังไม่ได้วินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ แนวทางของอาจารย์ท่านนี้เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า49 46ว่าซั่น3 2ตัวเพิ่นก็สิเป็น46 49 95และ45มักกระจวดน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางยออินเตอร์เนาะค่ะยออินเตอร์เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าฟัน8ล่อง4เนาะค่ะ85 87 89 54 74 84เอาเน้นๆเพิ่นเนาะพี่น้อง4 8 9 54และ89มากกระจวดจาดฟาดบึมน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ จากแนวทางของยออินเตอร์เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดแมงปอเนาะค่ะ แอดแมงปอไฮมาแล้วบอกว่ามื้อนี้012 ตัวเด่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สองตัวคือ10 1 10 20 60 70 11 12 23 62 3ตัวคือ210 720 760และ112มักกะจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพลินได้เลยพี่น้องเนาะจากแนวทางของแอดแมงปอเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง ของ หนุ่มสุพรรณเนาะค่ะ หนุ่มสุพรรณเราไหมาเราบอกว่าเด่น2กับ3เนาะจ้ะ20 30 21และ31มักกะจวดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอยากเห็นคนถือเลขว่าสั่นพี่น้องวิ่งรูด3กับ0เนาะจ้ะเน้นๆ34 37 38 ตัวรองก็สิเป็น 04 07 และ 08 3 ตัวเพิ่นมี 637 เอาพี่น้อง 637 คือมี 2 เทื่อแม่นบ่ค่ะ บ่ได้อ่านผิดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ 638 เนาะจ้ะ น่าจะเป็น 634 อะเนาะพี่น้องเนาะ ตัวแรกเนาะ ตัวเพิ่นลงตัวแรกเนาะจ้ะ เพิ่นเขียน 637 สองเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ ยายไพศรีบ่ได้อ่านผิดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของเอื้อยหลาค่ะพี่น้องคะ เอื้อยหลาลาวมาแล้วเนาะจ้า เอื้อยหลาลาวให้มา ลาวบอกว่ามื้อนี้ตำลาวรูด 3 เด้อว่าซั่น 1783 เนาะจ้ะ ก็สิเป็น 13 73 783 17 กับ 83 เป็นตัวเด่นของเพิ่นค่ะพี่น้องคะ จากแนวทางของเอื้อยหลาเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดมักแนวทางเอื้อยหลาก็จวดจาดฟาดเบิ่มไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดบอลเนาะค่ะ แอดบอลบอกว่า 559 ว่าซั่น สองตัว 55 59 59 559 เนาะจ้า สามตัวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มักกะจวดจาดฟาดบึ้มเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแม่สุรีเนาะค่ะ แม่สุรีให้มาเพิ่นบอกว่าเด่น 8 84 85 86 87 สี่ตัวเพิ่น 2381 เนาะจ้า ในใจแม่กะ 81 เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นเบิ้ลก็ 88 ว่าซั่นค่ะพี่น้อง มักกะจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของตี๋เล็กเนาะค่ะพี่น้อง เด่น 5 กับ 0 เนาะจ้ะ สามตัว 154 104 สองตัวเพิ่นก็สิมี 54 56 59 04 06 และ 09 มักกะจวดนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของหนุ่มราชเทวีเนาะค่ะพี่น้อง คันบ่มีอาจารย์ท่านใดไปดูที่เพจยายไพศรีแชนแนลได้เนาะค่ะ เพราะว่าถ้ามาช้ากว่านี้จะโพสต์ที่เพจให้เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งค่ะ เพิ่นเน้นวิ่งรูดคือ 4 กับ 9 เนาะจ้า สามตัวก็ 895 095 945 และ 994 เนาะจ้ะ สองตัวถ้าเป็นเบิ้ลก็ 00 กับ 55 พี่น้อง สองตัวเต็มแคปหน้าจอ จวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะ ท้ายคลิปนี้ยายไพก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคนเนาะค่ะ วาจาใดที่ยายไพเว้าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดพี่น้องจ๋า ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งข้อมูลตำลาวให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า